สิบเก้าแปดเอาแล้วเริ่มช้อนกันแล้วเจ็ดหกิกาไม่มีอยู่จริงหเฮ้ยโกงอะโอ้ทำไมโกงอย่างนี้สามสองหนึ่งตนักเม็ดอะไรอะโอ้อหองฉั้นี่ยของฉันการนับเม็ดแล้วนะครับความเหนื่อยไม่อยู่ที่พวกกุณหรอกอยู่ที่มึงนับเนี่ย ครับวันนี้พบกับติดอ่างชาเลนจ์อีกแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมคีบเข้าสารวัดดวงครับผมนี่ครับมีการเล่นครับก็จะเล่นง่ายๆครับแค่เราเอาเก็บลงไปคีบแข่งกันได้ป่ะเราจะไดลได้ป่ะอย่างนี้ไม่ได้ครับห้ามอย่างนี้ไม่ได้ห้ามต้องต้องคีบเท่านั้นแ,แ,ลแล้วเดี๋ยวมาดูว่าทีมไหนจะโดนทำโทษครับไป ready แล้วครับ 7จ็ดหกกาไม่มีอยู่จริงคร้บเฮ้ยโกงอะทำไมโกงอย่างนี้สามสองหนึ่งตัวนักเมฆอะไรอะโอ้โเนบอกให้การนับเมฆนะครับความเหนื่อยไม่อยู่ที่พวกกูหรอกอยู่ที่มึงนัดเนี่ยเราต้องเชื่อกรรมการเ้าคนชนะทำไรคนแพ้ทำไรเยอะกว่านะครับสิเดือดใช่ไหม ใช่ครับสีเหลืองสีลชนะสีแดงอ่ะก็มการว์ดไว้จากแล้วคนชนะทำไรคนแพ้ทำไรคนแพ้ครับฮะกรรมการ์ดว้จากอะไรคนคนคนที่จ right? ับได้ก็คือคนโดนโดนทำโทษได้ครับก็บอกว่าคนแพ้จะเป็นคนจับนะครับว่าใครจะถูกทำโทษเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่คนแพ้โดนโดนทำโทษใช่วันนี้เราแบ่งแนวโอ้มีแรงแล้วกูถามหน่อยแล้วกูเนี่ยนะตั้งไปเพื่ออะไรเนี่ยคือชนะไปก็ ก็ยังไม่รอดอยู่ดีก็คือจะรู้ก็คือต่อเมื่อทีมแพ้จับว่าใคโดนทำโทษใช่ครับโอ้ตายครับตายมึงไม่รู้ต้องตั้งแต่ทีแรกวะทีแรกคือทีมแพ้เด็ดมีโชว์ก่อนหรือเปล่าเอาไม่โกเอาดีนะถ้ามึงบอกหมดตั้งแต่ทีแรกนะเพราะแกติกาเป็นอย่างเงี้ยกูจะไม่เม็ดเดียวพอมึงคงไม่เหนื่อยอ่ะมือผมเบ่งหมดแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้วมีเซอร์ไพรส์ครับอะไรวะ นี่ครับตากล้องดีดีดีกูรอครับแต่ท่านก็ดีกูมัเป็นคู่นะแต่มึงต้องมาอยู่กับตากล้องออ่่าาทั้งอันดีทางอันดีกูมันตากล้องกับปวดข้าวกูแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วตากล้องอ่ะตูสูงเลยครับเอาเมื่อกี้เม่อวานว่ามึงงีเลยมึงเอาตากล้องให้ล้มหน่อยไม่มีทางนะนะมาที่นี่ทุกเปลเลย ตาคอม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 ใจได้ไหมใจได้มันเด้มือเลยภูราบิใจด้เออถือว่าเออ สบายใจสบายใจสบายใจสบาเชื่อหรือเปล่าเผื่อไม่เชื่อเอ้าอ๋อไหนอีกทีนึงโอ้ยดูไปแล้วจากล้องซูมเลยเนอะแค่กูเห็นรอลิงกูก็รู้แล้วซูมยใจเลยซูมหนเลยแล้องโค้ชโค้ชโค้ชอัพมึงซูมเข้ามาแล้วมึงแล้วมึงก็ยิ้มด้วยยิ้มด้วยสิมาจ้ะมาต้องซีด้วยเหรอซีกันกินกันกิน ปยไดเราเีเองอ่ะยากได้เองอ่ะนัดไปเจอมั้เอออยู่ที่นี่ว่าดีไไอนั้นดิมงรู้จักไหมเปรี้ยวอ่ะสวนมะนาวมึงรู้จักสวนมะนาวไหมเอออะผมจับไมรู้จักสวนอะดสีอดเดดเดเดอยเดอย่าายพีอย่าทายเอาอูิงิ่เราอยากเออเราอยาเอาคางดันสิ เขาไม่รับกินเลยแล้วเขาเลยทนอยู่ได้เอาลืมนับนับันโอยนับสิสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก้าสิบโอเคอ้โหโอ้ไงวโอ้พี่ว่าเอาเป็นพี่ว่าดีกว่าไม่ได้ไม่ได้โอ้เห เป็นยงรู้สึกเป็นไงบ้างผู้ใหญ่ไม่เอาแล้วน้ไม่ทานทายแล้วเป็นยกักลิ่นล้านนวดไหมเราจะไม่ทานอารมา,าแล้ว เอ้จ้อยมือก็ไปต้องตัวนี้ด้วยนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนแล้วหแล้วสององสอแล้วสอแล้วสแล้วอ้าสามแล้วสแล้วสี่หเลยครับห้าหกเจ็ดแอันี้เรานับถึงเท่าไหร่แล้ว่ะก็เรานับถึงเท่าไหร่แล้วอะ ห้าหเจ็ดอะไระครามอะไรอะมเฮ้ยอะไรอะอะไรไอ้ไอ้เต็มมือกูแล้วมีอะไรอะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เขกไปแล้วอะแอลกอออีดอกแล้วน้ำลายไอ้เจ๋อมึงแกหายใจแน่เลยว่าหายใจอยู่เดีวเวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับ s c ค i b e ช่องติดตามเปรี้ยวเปรี้ยวมากน้ำมูกไหลหรอเปรี้ยวมากสวนมะนาวทั้งสวนแล้วเจอคลิปหน้า